เพื่อนๆจากหอมแผ่นดินแอดดอยงามนะครับ วันนี้พามาดู บ่อปลาที่ผมเพิ่งขุดใหม่นะทำเป็นโคกหนองนานะครับ แล้วก็พามาดู ประโยชน์หรือว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการป้องกันการพังทลายของขอบบ่อนะครับ เดี๋ยวนะผมกำลังหากล้องอยู่ กับกล้องยังไงเอ่ย อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเริ่มไลฟ์สดผ่าน YouTube นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนปรับแสงเอานิดนึง ปกติ โอ้ย โอเค ตามข้อมูลที่ผมได้ให้ไว้นะฮะว่า ในหัวข้อของเราก็คือการให้ข้าวหรือว่าหญ้าอยู่บริเวณขอบบ่อจะได้ จะเป็นวัชพืชหรือว่าจะได้ประโยชน์นะครับ ตาม topic นี้เลยนะฮะเดี๋ยวให้พามาดูต้นข้าวที่ผมปล่อยให้ อยู่ตามขอบคันบ่อนี่คือขอบคันบ่อนะครับ ขอบคันบ่อนะอันนี้จะเป็นส่วนที่ตะพักแรกนะครับ ต้นข้าวผมก็บางส่วนก็เริ่มออกรวงแล้วนะฮะ ก็จะมีน้ำขึ้นมา ตรงขอบบ่อนะขอบบ่อก็จะมีน้ำขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ถ้าเรากำจัดวัชพืชหรือว่าข้าวตรงนี้ไป เราจะได้ผลประโยชน์หรือว่าเสียประโยชน์ยังไงบ้างนะฮะ เป็นธรรมดาทั่วไปที่บ่อที่เขาขุดครั้งแรกนะฮะ หลังจากที่มี การเอาน้ำเข้าบ่อหรือว่า มีฝน นะฮะ อะไรจะเกิดขึ้น นะครับ อันนี้เป็นลูกปลานะลูกปลาที่ผมปล่อยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ลูกปลาก็ยุบยับยุบยับนะฮะอันนี้เป็นปลานิลนะครับ เพิ่งเอาอาหารลงไปเมื่อกี้นะครับ พร้อมกับแหนแดงแหนแดงก็ลูกปลาก็เริ่มทานแล้วนะฮะเราปรับให้ลูกปลาของเราเริ่มกินแหนแดงตั้งแต่ตัวเล็กๆนะฮะตัวเท่าประมาณ2นิ้วนะครับตอนนี้อายุได้ประมาณ1เดือน ก็เริ่มกินอาหารควบคู่กับแหนแดงและเดี๋ยวต่อไปจะ ให้แหนแดงในปริมาณมากขึ้นเพื่อเสริมสร้างโปรตีนแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตนะครับ มาวกเข้ามาในส่วนที่ผมปล่อยให้ต้นข้าวขึ้น ริมขอบบ่อนะฮะว่ามันมีประโยชน์ยังไง ข้าวนี้ที่ขึ้นนะฮะบางทีเราก็ถ้าเขาสุกแล้วนะฮะก็สามารถเอาใส่ลงในบ่อให้เป็นอาหารปลาอาหารสัตว์ได้นะฮะแล้วก็ถ้ามีเยอะก็สามารถเกี่ยวไปให้ไก่ที่บ้านกินได้นะครับแต่ตัวสำคัญก็คือที่ผม จงใจให้เขาเกิดขึ้นริมขอบบ่อให้ดูก่อนเป็นต้นนะฮะ แบบนี้นะ อันนี้คือขอบประมาณ1เมตรนะครับ จากตะพักแรกเนาะ ตรงนั้นก็จะเห็นชัดนะครับ จากตะพักแรก ที่เราจงใจให้ ข้าวเนี่ยเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ตรงนี้เป็นแปลงนาเก่านะฮะ แปลงนาเดิมนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็นส่วนที่ลึกที่สุดก็ขุดดินออกไป แต่ส่วนนี้เป็นส่วนตื้น เพราะฉะนั้นจะยังมีเมล็ดข้าวนะ เมล็ดข้าวเดิมที่อยู่ในแปลงนายังหลงเหลืออยู่ ซึ่งพอเขาเจอฝนเจอความชื้นได้น้ำ เขาก็จะ งอกงามเจริญเติบโตแบบนี้นะฮะ แล้วก็ผมกำลังชั่งใจอยู่ เอ๊ะ ว่าจะตัดดีหรือเปล่า เพราะมันดูรกรุงรังไม่สวยงาม หรือว่าจะปล่อยทิ้งไว้นะ คิดไปคิดมานะครับ ก็ได้ความรู้จากที่เห็นนี่แหละ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูต้นข้าวก่อน อันนี้คือ1ต้นนะครับ ที่ผมถอนออกมา ก็คือระดับรากของเขาเนี่ย ในรัศมีเนี่ยฮะ น่าจะแผ่ได้ประมาณ10เซนติเมตรต่อ1ต้นนะครับ 1ต้นนะ ทั้งแผ่ไปด้านข้าง แล้วก็แผ่ลงข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นลองคิดดูว่า ในคันขอบบ่อของเรามันมีหลายต้นนะฮะ มีหลายต้น แล้วก็รากเขาจะแผ่กระจาย แล้วก็ยึดติดกันเป็นลักษณะร่างแหนะ เป็นร่างแห ถ้าสมมติว่ารากของต้นข้าวรวมกันมีลักษณะเป็นร่างแหที่เกี่ยวกันไว้ โอกาสที่ การพังทลายของตะพักแรก หรือว่าการพังทลายของขอบคันดินเนี่ย ที่จะพังลงไปข้างล่างก็ลดลงนะฮะ เพราะฉะนั้น เฉลยเลยก็คือการให้หญ้าขึ้นบริเวณขอบบ่อหรือข้าวนะครับ ขึ้นบริเวณขอบคันบ่อแบบนี้นะ ไม่ได้มีโทษนะฮะ เราจะได้ประโยชน์ด้วยซ้ำ นะครับ เราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่า1ปลาเล็กปลาน้อยก็จะเข้ามาหลบ ที่ใต้ต้นกอข้าวนะฮะ เวลาอากาศร้อนเอ่ย เวลา มีนกมีอะไรมาเอ่ยนะครับ เขาก็จะมาหลบมาพักอยู่นะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่2ก็คืออันนี้คือหัวใจสำคัญ ตัวหลักๆก็คือเขาสามารถที่จะยึดขอบคันบ่อของเราให้ได้ โดยที่ ตลิ่งแรก ตะพักแรกเนี่ยไม่พังลงไป นะครับ ไม่พังลงไป ไม่ทราบเพื่อนๆเห็นลูกปลาหรือเปล่านะครับ ลูกปลาก็ตอนนี้เริ่มโตแล้วนะครับ เริ่มโตละ อายุได้1เดือน เวลาผมเดินเขาก็จะว่ายน้ำตาม เป็นรอยมา เพราะเขาได้ยินเสียง เวลาเราย่ำเท้ามันจะเป็น คลื่นเสียงที่ส่งไปในน้ำนะฮะ เขาก็จะวิ่งตามมา อันนี้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทดลองทำ การเลี้ยงปลาแบบลดต้นทุนด้วยแหนแดง อันนี้ก่อนที่เราจะเอาปลาลงบ่อเราได้เลี้ยงแพลงก์ตอนนะครับ เลี้ยงแพลงก์ตอนด้วยขี้วัวหมัก และ ฟางข้าวหมัก นะครับ ผมหมักขี้วัวแล้วก็หมักฟางข้าว ขี้วัวยังหลงเหลืออยู่ ตรงนี้นะครับ ยังมีอยู่ เรายังเตรียมไว้อยู่ แล้วก็ฟางข้าวนะ ขนมาบางส่วน แล้วก็พยายามหมักไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยว พออีกประมาณสักครึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นบุฟเฟ่ให้น้องปลาไว้กินนะฮะ ในส่วนของขี้วัวและฟางข้าวฟางหญ้าหมักเนี่ยมีประโยชน์ยังไงก็คือตามที่เพื่อนๆได้เห็นกันเลยก็คือ เวลาเกิดแพลงก์ตอน นะฮะปลาก็สามารถมากินแพลงก์ตอนได้ด้านข้างนะฮะจากที่มูลวัวเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้าเป็นมูลสัตว์อย่างขี้ไก่หรือว่าเศษอาหารที่เราเอาใส่ข้างบนพอมัน เอามาใส่ไว้นะฮะบางส่วนให้ลอยนะบางส่วนให้ลอยน้ำบางส่วนให้จมน้ำเราก็จะทำเป็นโดนัทเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป ถ้าสมมุติว่า ส่วนที่ลอยน้ำ มีกลิ่นก็จะมีแมลงวันมาตอมแล้วก็มีหนอนมาตอมอันนี้คือเราตั้งใจนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะมีกลิ่นนงกลิ่นเน่าอะไรนะอันนี้คือตั้งใจให้มันเน่าบางส่วนเน่าเสร็จแล้วพอมีหนอนมาตอมปลาก็จะมาตอดกินหนอนได้นะยุบลงไปหรือว่าเวลาหนอนไต่ บริเวณขอบแซนด์วิชของเราลงไปปลาก็จะมากินหนอนนะอันนี้เป็นกุศโลบายอีกอันหนึ่ง นะครับ ซึ่งอยากให้เพื่อนๆลองทำดูแล้วเดี๋ยววันไหนที่ผมทำผมก็จะ เอามาให้ดูที่เห็นชัดๆวันนี้เดี๋ยวให้ดู ซูมดูก่อนยังมีแหนแดงเหลือตรงนี้อีกก้อนนึง ตัวผมเอง ใช้มือถือนะครับแล้วก็ ระบบการซูมยังไม่ค่อยชัดแล้วก็แสงจ้ามากนะครับอันนี้แหนแดงเอาให้1ตะกร้านะครับเมื่อตอนเช้าก่อนที่จะให้อาหาร ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ประมาณครึ่งกำมือเนาะแล้วก็จะมีปลาบางส่วนปลานิลบางส่วนก็มาตอดกินเรื่อยๆนะครับ เขาตอดกินเรื่อยๆเนาะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า แหนแดงมีประโยชน์ยังไงลองนะฮะลองเอามาโยนในบ่อปลากินพืชดูนะครับเขามีเปอร์เซ็นต์ โปรตีนมากถึง 30% โดยน้ำหนักเลยนะครับ นะ อันนี้ชาวนานะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านใต้ได้ไหม เขาให้หมุนอุปกรณ์เพราะฉะนั้นจะเป็นด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาในส่วนของบ่อปลาแล้วเสร็จเราจะเริ่มล้อมรั้วแล้วนะฮะเดี๋ยวรอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนอันนี้คือส่วนที่ผม ทำเป็นคันบ่อเนี่ยก็จะเอาฟางข้าวหรือว่าเศษหญ้ามาคลุมในส่วนของคันทุกอันนะฮะเป็นการห่มดิน แล้วก็นี่เป็นข้าวอินทรีย์ของเรานะครับ แปลงนี้เป็นแปลงข้าวเหนียวสันป่าตองนะฮะเอาไว้ทานในรอบ นาปีนี้ก่อน เนาะเพราะอันนี้เป็นรอบนาปังนะครับเกี่ยวนาปังไว้ไปทาน นาปี หลายคนจะสงสัยว่าทำไมนนถึงไม่มีข้าวทานตลอดหรือว่ายังไงไม่ใช่นะครับเป็นเพราะว่าความต้องการของลูกค้าที่มีต่อข้าวหอมแผ่นดินของเราค่อนข้างที่จะเยอะ ก็หลังจากที่เก็บข้าวนาปีได้นะคะในช่วงของเดือนธันวาคม ธันวามกรากุมภามีนาเมษาตอนนี้ผมทยอยสีขายให้ลูกค้าเรื่อยๆแล้วนะจนจะหมดสต็อกแล้วเหลือไม่กี่กระสอบเองเดี๋ยวอันนี้รออีกประมาณสัก ธันวาไม่ใช่ธันวาสิประมาณกลางพฤษภา ครับตรงนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บทำเป็นสต็อกไว้ทานได้จนถึงสิ้นปีรอการผลิตในรอบของ นาปีอีกครั้งนะฮะในส่วนของข้าวญี่ปุ่นตรงฝั่งโน้นเหลืองๆนะครับ แดดร้อนพอสมควรเดี๋ยวพาไปดูข้าวญี่ปุ่นที่ผมปลูกเอาไว้แล้วก็ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับในแปลงนี้จะเป็นแปลงอินทรีย์ทั้งหมดนะฮะการผลิตข้าวตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้น การคัดเมล็ดการเพาะเมล็ดนะฮะ แล้วก็กระบวนการปลูกเราจะไม่ใช้สารเคมี ใดๆในการเพาะปลูกนะฮะรวมถึงปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช้นะครับใช้สารจากชีวภาพเดี๋ยวให้พามาดู อันนี้เป็นแปลงข้าวญี่ปุ่น ซึ่ง เมล็ดข้าวญี่ปุ่นก็ เหลืองสวยแล้วตอนนี้นะคะแต่ว่ายังมีปัญหาน้ำขังอยู่เพราะว่า อาทิตย์นี้พายุเข้านะครับ เห็นไหม ข้าวญี่ปุ่นสวยเป็นสีทองนะคะข้าวญี่ปุ่นใช้เวลาสั้นกว่าข้าวไทยนะครับ เขาใช้เวลาประมาณสัก 90 ถึง 100 วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะอันนี้คือกอไม่ใหญ่เพราะเราไม่ได้เร่งปุ๋ยเคมีเนาะแต่ว่าผลผลิตทั้งหมดที่ได้ออกมาน้ำหนักดีนะครับแล้วข้าวนุ่มอร่อยหอม นะข้าวหอมแผ่นดินของเราเดี๋ยวจะ เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะทำโปรเซสแปรรูปไปเป็น ข้าวขาวแล้วก็ข้าวกล้องส่งให้ลูกค้านะครับซึ่งลูกค้าสามารถติดตามของเราได้จากทางเพจนี้แล้วก็ ในเพจของในส่วนของการตลาดออนไลน์ใน Shopee นะครับ อันนี้เป็น ส่วนที่ผมจะทำเป็นบ้านพักกันนะครับแต่ตอนนี้ทำเป็น เอาดอกมาปลูกไว้ก่อนนะฮะเป็นปอเทืองตอนนี้นะแล้วก็จะเก็บเกี่ยวเมล็ดเพื่อว่าเราจะได้ใช้เมล็ดในรอบต่อไปนะครับ ของปอเทืองนะฮะ มีหลายส่วนเลยที่จะพาไปดูแต่ว่าวันนี้พามาดูตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราตั้ง topic ให้เป็น การปล่อยให้หญ้าเกิดขึ้นตรงขอบคันข้าว นะครับ ขอบคันบ่อนะคะว่ามันมีประโยชน์หรือว่ามันมีโทษยังไง สรุปก็คือมีประโยชน์นะครับ บางท่านเนี่ย กลัวตลิ่งพังถึงขั้นกับต้องใช้หญ้ามาหว่านนะง่ายๆเลยถ้าไม่มีหญ้านะเอาข้าวเมล็ดข้าวเนี่ยครับ หว่านลงไปเลย หว่านลงไปเลยให้เขาขึ้นแบบนี้ ข้าวเป็นพืชที่ขึ้นง่ายในน้ำนะครับ ขึ้นแบบนี้ เนาะถ้าสมมุติเราเห็นว่ามันรกสูงเกินไป เราอยากจะตัด เราก็สามารถตัดได้ค่ะตัดเสร็จแล้วพอเขา โดนตัดโคนเสร็จแล้วเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ รากที่เขาหยั่งลงไปประมาณสักฝ่ามือครึ่งฝ่ามือก็จะไปยึด ผิวหน้าดินที่เป็นขอบคันบ่อของเราไม่ให้พังทลายง่าย นะฮะ อันนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ โอเค สวัสดีครับ